万華鏡写輪眼。
うわうわう。
เออาก็บอกว่าลูเซียเบียวลูเซียเบียวบ้างล่ะ มันไม่ใช่ความเบียว มันคือความเท่ต่างหากแล้วสิ่งเนี้ยน่ะ ใครเขาว่าเบียวกัน เนี่ยมันเรียกว่าความเท่ คนเราอะนะเกิดมาทั้งที ต้องทำตัวเท่ๆคูลๆบ้างไม่ใช่ทำตัวแบบว่าน่าสมเพชอะนะ
ฉันโดนว่าฉันโดนว่าอย่างนั้นเหรอ
เป็นแค่แมวยืดแท้ๆลงไปนั่งที่พื้นเดี๋ยวนี้ มีสิทธิ์มานั่งบนเก้าอี้ได้หรือไงกันฮะ
เมียว
ไม่เบี้ยว ไม่เบี้ยว ไม่มี มีไม่เบี้ยว เนี่ยทำไมทุกคนชอบบอกว่าลูเซียเบียวอ่ะ ลูเซียก็มีหัวใจนะพอทำเสียงอย่างนี้ทีไรแล้วแล้วคุณเอาแล้วก็คนจะพูดแล้วก็คนจะก็บอกว่าลูเซียโอเวอร์เกินไปถ้าพูดแบบปกติ เดี๋ยวก็ไม่มีใครรู้ว่าร้องไห้อยู่ยังไงล่ะก็เลยต้องใส่ ambient เสียงเยอะๆเขาจะได้รู้สึกสงสาร จืดึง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 โอ้ยจืดึงจืดึงจืดึงโอ้ยจืดึงจืดึงจืดึงโอ้ยจืดึงจืดึงจืดึงโอ้ยแฮ่